เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม ทำไมเรามาอยู่กลางทะเลอะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม ทำไมเรามาอยู่กลางทะเลอะ อ้าช่วยด้วย เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
เออ
เออตายแล้วเรามาเกิดที่นี่เอง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง NEFUE นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาเล่นในเกม Roblox นั่นเอง เล่นกับน้องนิวนะครับ ดูนี่ดูนี่นี่นี่
นี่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 ไปแก้หาสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้นะครับนิวเป็นลาปลาฉลามอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาเล่นใน map Shark นะครับ หรือแบบปลาฉลามนั่นเอง ดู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 คนเป็นปลาฉลาม วิ่งไปมา เพราะว่าตอนนี้นะครับ ดูมุมมองของนิวนะครับ นิวก็กำลัง นี่นะครับ มุมมองของนิวนิวกำลังไล่อยู่นะครับ นี่คือนิวนะครับ โอ้ยใส่หมวกกันนี่นิวมัน ใส่หมวกแต่ไหนก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยอายุ หาเรื่องแล้ว นั่นแน่เฮ้ย
โอเคนะครับ ระหว่างรอเวลานะครับ ผมนะครับก็จะไปสำรวจที่นี่กันก่อนนะครับ
อุ้ยมีเรือมีคนดู ไปไหนที่
โอเค
ไปไหน
นี่นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยัมมัมมัมอุ้ยอุ้ยหล่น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 
อุ้ยใครใครยิงเฮ้ยจะตายแล้ว
ฮ่า สมควร เดี๋ยว โอเคนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เหลือกี่คนเนี่ย เหลือกี่คนเนี่ย
ตอนนี้นะครับเขากำลังเดินสำรวจเกาะอยู่ อ๋อกำลังลงมาได้ด้วย แต่ลงไปทะเลไม่ได้เพราะตายแล้วไง ก็ชนะนะครับหมายถึงว่า
โอ้ตาย
ก็คือว่าผมตายแต่ว่าเพื่อนของผมนะครับ ชนะครับ ก็ถือว่า Survival ชนะนั่นเอง ปลาฉลามแพ้วิววิว
เฮ้ยมาขอด้วย แค่ไหนกินเดียว อี
โอเคนะครับ
ใครจะเป็นด่านต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยว่าผมจะเป็นปลาฉลามหรือเปล่า
อ๋อใครชื่อมังคีไลออนไม่รู้อะไหนนิวนิวอยู่ไหนเดี๋ยวเชิญตอนนี้ครับผมกำลังเชิญนิวนะครับ มาบนเรือ
นี่ มี
ไปดูกันเลยนะครับว่าการเล่นเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง
มีปืนสองคันด้วย
นั่งเรือเลยนิว นั่งเรือ นิวนั่งเรืออย่ายืนบนหัวอยู่นะ
นี่ออกไป จะเล่า
โอ้ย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  โอ้ยปลาฉลามมาแล้ว เฮ้ยนิวนิวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานิวนิวเดี๋ยวนิวยิงไปเดี๋ยวเราขับเอง เพราะว่าเราปืนกาก นิวนิวนิวไปนั่งดีกว่าไป โอเคโอ้
โอ้ ทำตกน้ำโอ้
โอเคโอเค
นี่ช่วยด้วย
ว้าปลาฉลามปลาฉลาม
ไม่ไม่ไม่ตาย
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ปลาฉลามมันยิง
นี่นะครับผมก็ยิงปลาฉลาม
ไป
ยิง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 
ตัวอะไร
หนีก่อนหนีก่อน
ตัวอะไรนี่เป็นคนปักเอกเลย
หนีหนีก่อนนะนิว
ปิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
อ้าวยิงโดนละ สองนัด คนในตอนนี้กำลังจะหมดอากาศแล้ว
นิวอยู่ไหนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่เจอเรือโพนี่ เรือเมื่อกี้ไม่พังใช่ไหม
ไม่พังไม่พัง
ไม่พัง
เรือเรือโพนี่อยู่เนี่ย
นี่อยู่ไหน
อยู่ข้างเรือโพนี่เนี่ย เห็นหรือยังนิว
เรือเรือไหม
เห็นดิเร็วขึ้นมาเร็วนิว
ยิงไปแล้วปลาฉลามสองนัด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
พี่คันนี้ดิ
โอ้ยโอ้ย
ขโมยเรือเพื่อน
เออเออนิวขโมยเรือเพื่อนไปเลยไปกระโดดลงไป bye bye นิว
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งไปของฟรี
เออไม่เป็นไรเรามาเป็นเพื่อนกัน
เรือฟรีเรือฟรี
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขโมยเรือเพื่อน
ไปกัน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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับปีขู่ ก็มาดิครับปลาฉลามใครกลัว เมื่อเมื่อกี้นะครับ
อ้าวเพื่อนไม่มี
ผมนะครับ นั่งเรือใบไม่รู้ทำไมเกิดกลางทะเลอยู่คนเดียวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมทำไมเรามาอยู่กลางทะเลอะ
โน
ก็โดนปลาฉลามกินนะครับ
อ้า ช่วยด้วย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยอุ้ย ตาย
เอ
ปลาฉลามนี้ครับหน้าเหมือนไส้จริงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกับชนกับชนโอเคโอเคนะครับก็วิ่งกลับไป
ไปอ้าวอ้าวอ้าวมันมา
เฮ้ยนิวระวังระวังนิวยิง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 
ปิ้ว ปิ้ว
เออดีมากดีมากยิงต่อไปนิวยิงต่อไป ยิงยิงให้มันตายไปเลยดิ
ปิ้ว
ดีมากดีมากนิวยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไปเลยยิงต่อ
มาดิครับคิดว่าน่ากลัวมากเหรอ อืมยิงหางมัน ตายไปซะ ปลาหลามน้อย
ยิงยิงอีกยิงอีกนิวยิงอีกยิงอีกเลยยิงอีกเร็วเร็วเร็วเป็นกำลังใจให้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศจะหมดอากาศจะหมด เวลาเวลาเวลาอากาศหมดตายนะ
ไม่ตายหรอก
ดีนะปลาฉลามมันไม่เล่นทีเผือ
เร็วนิวเร็วเร็วยิงปลาฉลามมันกลับตายแล้วมันกลับตายแล้วตายแล้ว
นี่นี่
วายวาย วายปลาฉลามอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรนี่มันอยู่ข้างล่าง
โอเคปลาปลาหลามอยู่ข้างล่าง
นี่อยู่ไหน
อุ้ยเดี๋ยวไปล่าปลาฉลามด้วยสิ
นี่ช่วยด้วยโอ้ยเห็นแล้วเห็นละ
มาแล้วไปเราไปหาปลาหลามกันอยู่ไหนนะ
มันอยู่แถวๆนี้
อยู่แถวไหนแล้ว
นี่อยู่ไหน
ดำน้ำอยู่โอ้ยเห็นแล้ว
เรือพังเหรอ
ไม่ใช่ นี่ยิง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 โอเคนะครับผมก็ยิงจนปลาฉลามตายไปแล้ว ฮิ เย้ชนะแล้วชนะแล้ว ฮะ
นี่มีเงินเท่าไหร่นะ
มีเขี้ยวเหรอ เนี่ยประมาณสิบหลักสิบแล้ว ไม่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 อันนี้อันนั้นก็ใช้ ใครจะเป็นปลาฉลามกันว้าผมเป็นปลาฉลามนะครับ นี่ครับ
ออกไปใช่จังครับ
ตอนนี้นะครับผม ผมนะครับก็
โอเคได้แล้ว
โอเคนะครับปลาฉลามก็ได้มาแล้วแล้วปลาฉลามตัวนั้นก็คือผมเองฮะผมจะไล่ทุกคนเลย
มานี่ อยู่
อยู่ไหนกัน อ้าเห็นคนได้เห็นคนเดี๋ยวใครอ่ะ
เรืออาสีอะไร
ไม่รู้
โหนี่ ไม่ใช่
อุ้ยเรือดิวด้วยอุ้ย
จริงเหรอ
แต่ว่ามีคนว่ายน้ำอยู่ไม่เป็นไรมีคนว่ายน้ำอยู่
นี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า ดีนะเรือนี้อยู่
ว้ากินกิน เย้กินคนไปแล้วหนึ่งคน
อีแตรคุณ
เรือเป็ดมานี่เรือเป็ด
ไหนว่าเรือเป็ด
งามงามมากินกินเรือเป็ดกินกินกินให้หมดเลยกินกินกิน
นี่เราเห็นเรือใบด้วยอ่ะ
ฮ่าได้เคี่ยวเพิ่มมาอีกสิบอันแล้ว แล้วนะครับก็กิน โอ้ยโอ้ยมีคนยิงมา
มีแต่แก้เหลือสี่แล้ว
โอเคนะครับ
ไม่เล่นแล้ว
ผมนะครับก็กำลังกินเรือนี้อากินกินเรือโพนี่
นี่หนูไม่เล่นนะนี่หนูไม่เล่นนะ
กินโดนไหมเนี่ยเรือโพนี่
แล้วก็เล่น
ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตายหรือยังเมื่อกี้ อ่ะเรือโพนี่คนยังไม่ตายแต่ว่า คนยังไม่ตายก็กิน กินโดนด้วยเมื่อกี้ นี่ ไหนไหนมีอีกไหมอ่ะกิน โดนไหมอ่ะโดนด้วยเมื่อกี้กินให้หมดเลยครับผมบอกคำเดียว ผมบอกคำเดียวนะครับว่ากินให้หมดเลย กินให้หมดเลยใครคิดจะ สู้กับผมนะครับตายหมด อุ้ยมีเรือล่มด้วยนะเห็นแล้วเรือร่มอ่ะ กินได้ไปแล้วคนหนึ่ง ไหนใครว่ายน้ำอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคนะครับ ตอนนี้ อุ้ยมีคนยิงมา ใครยิงเมื่อกี้เดี๋ยวกินเลย ง่ำ อย่าง โอเคนะครับ ตอนนี้ อ้ำกินไปเลย กินแล้วบวกอีกห้าคนนะครับ กินไปกี่คนแล้วเนี่ย กินไปให้หมดเลยเนี่ย กินให้หมดเลย ใครอย่างนี้อีก กินให้หมดเลยเดี๋ยว ใครว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ มานี่เร็วว่ายน้ำมาทางนี้เร็วจะได้กินง่ายๆหน่อย กินเรียบ โอ้แพ้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้เขี้ยวมาเยอะอยู่ Survival นะครับเหลือแค่สองคนนะครับ แต่ ผมก็กินไปทั้งหมดเลยนะครับเหลือแค่สองคน ไปไม่ทันจริงๆ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปผมนะครับจะออกทุกๆวันจันทร์วันพฤหัสและวันเสาร์นะครับ เวลาห้าโมงเย็นอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ โอ้ยขี่เรือเล่นดีกว่า ขี่เรือเล่นดีกว่า หวังว่าปลาปลาฉลามคงจะไม่มานะ ไอ้ขี่ อุ๊ย ตายแอะ